ครับโอกาสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับพี่เอ๊ะกูแนวแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เอ๊ะกำลังจะไปก็จะไปทำบุญกันนะครับ เดินทางไปทำบุญที่ จังหวัดอะไรวะเราจะไป
สระบุรี
สระบุรีครับสระบุรีพี่ก็จำไม่ได้นะครับเพราะพี่นุ้ยเป็นคนจะพา ครับไปสระบุรีกันนะครับเราจะเดินทางไป ไปเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ไปหาทำบุญด้วยวันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่ไม่ได้ขายของนะครับ งั้นเราก็ไปกันเลยครับดูเลยข้างหน้าเราแล้ว นะครับ วันนี้เหมือนออกมาทีแรกรถจะติดนะเพราะฝนตก ฝนตกนะวันนี้ฝนตกที่บ้านพี่นะครับ เหมือนเดิมครับแต่ดีมันยังไม่ท่วมนะครับ โอเคงั้นเราก็ไปเจอกันที่นู่นแล้ว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงทางที่ลัดนะครับทางที่จะ ไปสระบุรีนะผมไม่ได้วิ่งวิ่งเส้นมิตรภาพนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดไปนะครับเนี่ย ทางลัดก็จะเป็นสภาพนี้เรา เออดูสภาพถนนแล้วกัน นะครับจะเป็นประมาณนี้นะ
โอ้ย
มันก็จะมีคุกๆขะๆนิดๆหน่อยๆไม่นิดหน่อยแล้ว คิดว่าเยอะนะครับ แล้วรถเราจะขึ้นได้เหรอวะสะพานตรงนั้น ถ้ามันไปเส้นนี้จริง
ไม่รู้ โอ้ย
โอ้ฟังเสียงแล้วกันนะครับ สุดยอด
จิกเกกจักจัก
มันก็จะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสภาพถนน ผมให้ดูบรรยากาศเฉยๆ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ทางที่เราจะไปวัดกัน นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ดู ป่าโอ้ เห็นป่าอย่างนี้แล้วคิดถึงบ้านนะ หากดเงียอยู่บ้านนะพี่คักว่ะ โอเคครับเพื่อนๆแล้วเราไปเจอที่วัดแล้วแล้วกันจะง่ายกว่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะเดี๋ยวพี่ถ่ายวัดให้ดูนะวัดก็จะประมาณนี้นะ
หัวหมูไข่ไก่เลือกเอาอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นหลายอย่างหรอก ขอพรขอให้สำเร็จแล้วก็เราก็ถวาย
ยืมก่อน สองพันสาม
จับดิ พูดเรื่องอะไร
ถ้าไม่หาไม่เห็นก็สั่งลุงลุงก็สั่งให้อย่างไข่ต้มเนี้ยเอาร้อย
สมหวังอะไร ก็สำเร็จ
อืมดูนะเพื่อนๆเราฟังไว้ก่อนนะ
แม่ค้าต้มให้ ร้อยสามร้อยสั่งได้
อ๋อ
ลุงลุงสั่งแม่ค้าเขาทำมาให้
ตอนนี้พี่อยู่วัดหลวงพ่อสมเด็จแล้วนะ เนี่ย ประมาณนี้ นี่นะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ มาดูเรื่อยนี่จะเป็น นี่ข้างหลังก็จะเป็นคลองนะ ผมก็เคยมาครั้งแรกนะไม่เคยมา บรรยากาศก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีมากนะ อันนี้ก็จะพูดถึงวิธีแก้บนนะครับมันพูดดังไม่ได้นะมันใส่แมส เราอยู่ในวัดด้วยนะ เราต้องหยอดเหรียญนะครับที่นี่ทำไม่นั่นนะ
อ่ะ
อยู่ได้นะครับเพื่อนไม่ได้
หยอดเหรียญเหมือนกดตู้น้ำเลย
ใช้วิธีหยอดเหรียญ ไม่รู้ต้องทำไปก่อนทำให้ดู
รอคิว
รอคิวรอคิวให้อาหารปลา
ไม่คือแบบไม่ต้องโกงกัน
เราไม่ต้องซื้อเหมือนวัดที่เราเคยเห็นนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราใช้วิธีหยอดเหรียญนะ
ไป
อย่าให้เสียให้เสียก่อน หยอดยืมตังค์มาสองพันสามจะเอาสร้อย
ไปอะไร
สร้อยเมื่อกี้
เอาจริงเปล่า
ไม่เอาไม่มีตังค์ มีดิมันต้องมีเดี๋ยวเรามา เนี่ยเออเท่ดีป่ะ
นึกว่าหยอดน้ำ
เนี่ย นะ ใครไม่เคยเห็น เพื่อนเสร็จยัง
เอาของเราไป
นี่นะวิธีทำทำเลย
เอาเชฟลองชิมก่อนดิ
ว่าสนุกแล้ว
สิบบาท เออเดี๋ยวมันไหลออกมาเอง
อ๋อเนี่ย เท่มากนี่ เท่มากเลยเพื่อนทำได้
สิบบาท
ใครไม่เคยเห็นนี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่มันก็จะได้อย่างนี้ครับ
อาหารปลา
ใครมาลองอาหารปลาหยอดเหรียญมาลองได้ครับ วัดหลวงพ่อสำเร็จ อยู่สระบุรีนะครับวัดนี้จะมาก็มา เดี๋ยวเราจะลงไปปล่อยนะ ปล่อยปลาว่าเนี่ยเราไม่เคยปล่อยปลานะ ปล่อยปลา
ปลาอะไรอ่ะ
นี่นะ
ปลาดุกปลาไหลเต่าหอย
เอาปลาอะไรดี
ปลาปลาอะไรที่มันดีๆปลาไหลนี่มัน เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
หากินลื่นไหลปลาดุกกระยักของไม่ดีออกจากตัวเราเนี่ยรวมก็มี
อ๋อ
เอาเอาเอาอะไร
เอาเอาปลาไหลดีกว่าเอารวมไม่ได้มั้ง
เอาปลารวมก็ได้ค่ะ
เอาปลารวม
หนูเอาปลารวมถุงหนึ่ง เราจะเอาปลาดุกปลาไหลนะคะไปปล่อย
นี่เพื่อนเราเดี๋ยวพี่พาไปปล่อยปลาด้วยนะ โอเคครับผม อ่ะเอาได้แล้วครับนี่ มาเดี๋ยวพี่จะพาไปปล่อยปลากัน ตามมา ทางลงก็จะประมาณนี้
ว้ายลื่น
ทำไมเธอมันเป็นแบบนี้
โอ้ย โอ้ยทำไมมันเอียงเอียงอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ดูครับดู
โอ้
สุดยอดมากเลยเพื่อน เป็นไง
ตะเพียน
เป็นไง สุดยอดครับ
ว้าย
ตัวใหญ่มากเลย นี่ ให้ดูนะ ที่อยู่ประมาณนี้เรา
เออฉันทำเองเอามาจับ อยากให้มันร่วง
ให้พี่หนุ่ยเป็นคนให้อาหารปลานะครับนี่ให้พี่หนุ่ยเป็นคนให้แล้วกัน
นี่มันตะเพียนนี่
จะประมาณ เออ เอฟบอกเอาไปทำปลาต้มเค็ม ฮะ
ตอนไปบาทก็ได้นะเนี่ย
อ๋อ ประมาณนี้นี่ครับ ตอนนี้เราจะปล่อยปลาด้วยนะเหมือนพี่เอาปลามาปล่อยด้วย อ่ะไปดิ พูดมันจะเสียงไม่ค่อยดังนะครับพอพี่ใส่แมสอยู่
แล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วโอเค
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
เทลงเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ปล่อยปลาแล้วนึงนะ อ่ะ วางไว้ก่อนดิวางไว้ก่อน
ถ้าแกะ
เดี๋ยวพี่นึกแกะปลาแล้วนึงนะ อ๋อเราจะแกะประมาณนี้แล้วปล่อยจากคุแล้วก็โยนลงไปเลยครับเออเทลงจากคุก่อนเทลงคุก่อน เทลงไปเออ อ่ะ แล้วปล่อยปลาอธิษฐานกันนี่
อธิษฐานกัน
อ่าพี่นึกอธิษฐานนั่นนะ ทำบุญด้วยกันเดี๋ยวอืม อืม ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเอาเน้น <laughs> ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยกันครับ จะประมาณนี้ โอเคอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเทนะครับไปแล้วนะเพื่อน อืม
โอ้ยไปใหญ่จะไม่กินเหรอ
เออว่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะอันนี้เราปล่อยปลาเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถแล้วกันนะครับโอเค
จะถึงรางวัลที่หนึ่ง อ่ะ เราไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วเราก็มาเสี่ยงโชค
นี่ครับ อืม เราเสี่ยงโชคนะเพื่อนๆแล้วเราเจอกัน
ไป
อืม เย็นนี้นะพี่จะปล่อยคลิป
ปล่อยคลิป
นอนไหนเรา
โน่นแล้วเรา
อืมใครจะดูตัวอะไรพี่ให้ดูให้ดูเอามองไม่เห็น เรื่องเรื่องเรา
โอ้ยฟ้ามามืดเลย
โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับตอนนี้เราก็ออกจากวัดมาแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางไป เหมือนเขาจะพาเราไปเที่ยวตลาดหนองแคหรือเปล่า พี่ก็มาดู ดูตลาดด้วยนะเผื่อจะมาขายของแถวนี้ครับแต่มันไกลนะจากหนองแคไปสมุทรปราการคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะหนึ่งก็คือได้มาเล่นกับน้องด้วยได้มาขายของด้วยเราไม่ต้องมาฟรีนะครับ พี่ก็เลยจะแวะไปดูตลาดสักพักนึงครับนี่ดูเลย เรากำลังเดินทางไปไหนครับ นี่แหละครับขากลับจาก วัดนะครับกับหนองแค ก็จะประมาณนี้ ผ่านคลองระพีพัฒน์เหมือนเดิม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับเราไปเจอกันที่ตลาดเลยแล้วกันเพราะมันอีกนานนะครับโอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็กลับจากการไปทำบุญมาแล้วนะครับ เราว่าจะแวะตลาด ตลาดไม่เปิดครับเราจำวันผิดนะครับ ว่าจะแวะไปเที่ยวตลาดที่เรา จะไปดูกันนะครับดูเขาขายของกันนะครับ วันนี้มันจำวันผิด เขาเปิดวันพฤหัสนะครับพี่นึกว่าวันนี้วันพฤหัส ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวกันนะครับงั้นเราก็ได้ดูแค่เราเราไปทำบุญนะแค่ประมาณนั้นปล่อยปลาวันนี้ ก็ได้อะไรขอพร นะครับ ขอนู่นขอนี่ไปนะแต่ไม่ได้บนนะขอ ถ้าได้ก็ ก็ถือว่าเราโชคดีนะครับตามที่เราขอมา งั้นก็แค่นี้นะเพื่อนๆตอนนี้พี่ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับกลับสมุทรปราการนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเค